พี่เขาแล่นวินได้อยู่นี่ครับ
ใครเป็นเจ้าของวินครับ
พี่นัทครับผม
พี่นัทแล้วที่นี้ที่ของหลวงนะพี่
ก็ถูกอยู่ครับถูกอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวที่นี่เขาเคลียร์ให้ตำรวจไง
ตำรวจชื่ออะไรครับ
เขาไปเคลียร์ให้ตำรวจ
ตำรวจสน.ไหนครับ
สน.คลองหลวงนี่แหละครับ
ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ เดี๋ยวค่อย
แล้วที่พี่เปิดหูเปิดตาผมหน่อยได้ไหมแล้วถ้า ไอ ผมจะได้บอกเขาถูกว่าพี่เป็นคนคุมวินนะอย่ามาจอดที่นี่ ผมจะได้ไปบอกตำรวจว่าพี่อยากไปเคลียร์ตำรวจคนไหน
เดี๋ยวรอคุยกับนายท่าแล้วกัน
พี่เปิดหน้าเปิดตากันนี้วันหลังผมจะได้ไม่จอดไม่มาจอด
รอคุยกับพวกพี่นัทก่อนเดี๋ยวพวกพี่นัท
พี่นัทคือใครอะครับ
เดี๋ยวก็เข้ามา
นี่มันถนนหลวงนะพี่
นี่ร้านเขาอยู่นี่
หลานเขาอยู่นู่นนะพี่นัทเป็นคนคุมอ่ะ
เดี๋ยวคุยกับเขาเดี๋ยวค่อยคุยกับเขา
เนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วพี่เตรียมเคลียร์ได้เลย มึงมาตั้งวินอย่างนี้ได้ยังไงทางสาธารณะ มึงตั้งวินได้ไงทางสาธารณะกูอัดคลิปไปแล้วมึงเตรียมได้เลย
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
คุยเนี่ยมึงดังแน่แน่จริงเปิดดิเคลียร์ตำรวจคนไหน
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
กูไลฟ์สดนะมึง ไอ้เหี้ยแสดงมาเฟียได้ยังไง ถนนครับถนนหลวงนะ ไอ้นี่
Why,
Sorry.
what's the problem?